สวัสดีครับ พบกับช่างยุทธสอนเขียนแบบนะครับ วันนี้ช่างยุทธสอนการใช้คำสั่ง revolve แล้วก็ revolve cut นะครับ เริ่มต้นเลือก new นะครับ part กดโอเคนะครับ หน้าตาของมันก็จะได้มาประมาณนี้นะเลือก plane ก่อนครับ เป็น front plane นะครับ เลือก normal to นะครับ ผมจะสร้างเป็นลักษณะทรงกระบอกนะครับ ผมใช้คำสั่งแค่สเก็ตนะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมมานะครับ จิ้มที่จุด origin นะครับ คลิกปล่อยนะครับ แล้วก็เลือก Smart Dimension นะครับกำหนดตรงนี้นะครับ ให้เป็นประมาณสัก 40 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 100 นะครับ จากนั้นเขาใช้คำสั่ง revolve นะครับ revolve เส้นฝั่งนี้นะครับก็คือเส้นที่เราจะให้มันเป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ สังเกตว่ามันจะหมุนรอบ อันนี้กำหนดความองศาอยู่ที่ 360 องศา ผมจะเอาอยู่ที่ 180 องศานะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เห็นไหมครับ ว่ามันจะขึ้นหมุนแค่ครึ่งวงกลมนะครับ คลิกถูกนะครับ จากนั้นคลิกหน้าแปลนนะครับ คลิกหน้าเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก normal to นะครับ เพื่อเราจะสร้างนะครับ revolve cut นะครับผมจะใช้สเก็ตก่อนนะครับ ก่อนจะใช้ revolve cut ต้องใช้สเก็ตก่อนนะครับ ผมสเก็ตผมจะตัดอยู่แค่ครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้จริงๆเราสร้างทรงกระบอกแบบนี้ภายในกลวงได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะแสดงให้ดูว่าคำสั่ง revolve cut มันจะใช้งานยังไงนะ อันนี้ผมเลือกแค่ประมาณสัก 20 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราใช้คำสั่งนะครับ revolve cut นะครับ revolve cut แล้วก็คลิกจุดที่มันจะหมุนนะครับ เห็นไหมครับ กดถูกครับ เห็นไหมครับ ว่าชิ้นเนื้อที่มันหลุดออกไปแล้วก็กลายเป็นทรงกระบอกกลวงนะครับแต่จริงๆตามหลักแล้วเราใช้คำสั่ง revolve เลยทีเดียวก็ได้ครับ แต่โดยเราเขียนให้อยู่ในห่างออกจากจุด origin เนี่ยห่างออกมาก็ได้ครับ โอเคครับสำหรับ EP 2 นะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใน EP 3 นะครับ สวัสดีครับ